แล้วทุกคนดูความเนินความอะไรของเขาดิ คือจะบอกว่าน้องโกยได้เยอะมากจริง ๆ คือยังไม่เคยเจอแบบเสื้อในที่ไหนที่แบบว่าโกยนมได้ขนาดนี้มาก่อน แม่ดูดิ แล้วคือเจนอะเป็นคนแบบเนื้อเยอะด้วยนะ ปกติอะถ้าสมมติว่าคนเนื้อเยอะแล้วโกยอะคือมันก็จะล้นใช่ปะแต่รุ่นนี้คือมันไม่ล้นเลยอะแม่ดูดิ แล้วคืออกสวยมาก จะบอกว่าเจนอะอกยานมากนะแม่ เพราะว่าเจนลูกสองแล้วไง แล้วเจนให้เต้าด้วยนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มราคามากแม่ตัวละประมาณ แปดสิบ บาทนะ ด้านในจะเป็นอุ้งมือแบบนี้เลยแล้วจะบอกว่างานน้องไร้โครงนะคะ คือไร้โครงใส่สบายนะคะ แล้วก็เก็บเต้าได้หมดเลย จะเป็นงานสามตะขอด้วย เก็บเนื้อด้านข้างได้คือแบบอย่างดีเลยนะ ใครที่เป็นสายโกยอันนี้คือเจนแนะนำเลยใส่ออกมาแล้วคือทรงสวยแบบสวยมากอะแม่ คือถ้าสมมติใครที่แบบว่าเนื้อเหลวนะคะ ยานแบบห่างอะไรเงี้ย แนะนำเลยรุ่นนี้คือเห็นผลแน่นอนแม่คือดีมากใครอยากได้นะคะ กดดูพิกัดในตะกร้าได้เลยนะเดี๋ยวเจนปักหมุดพิกัดร้านไว้ให้ค่ะ คือถ้าเรื่องความอกสวยนะทุกคนคือต้องยกให้รุ่นนี้จริง ๆ คือเป็นบราที่แบบใส่ออกมาแล้วคืออกสวยมากทุกคนคือน้องโกยได้แบบสุดฤทธิ์อะโกยตั้งแต่ข้างๆ ข้างล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย แม่คือจะบอกว่าไม่มีความรู้สึกนี้มานานแล้วนะคะ เพราะว่าปกติใส่แต่เสื้อในให้นมนะคะ เพราะว่าเรามีลูกเนาะแม่คือถ้าสมมติใครอกยานอย่างเงี้ยเจนแนะนำเลยรุ่นนี้คือใส่ดีจริง ๆ คือเป็นบราดุมไร้โครงแบบนี้นะ ด้านในคือจะเป็นรูปอุ้งมือแบบนี้เลยหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ถึงแม้จะหนาแบบนี้แต่ว่าคนเนื้อเยอะใส่ได้นะ ใส่แล้วคืออกไม่ล้นออกมาแน่นอนนะคะ รุ่นนี้ปกติเจนใส่อยู่ สามสิบสี่ นะ รุ่นนี้เจนกด สามสิบหก มาเจนใส่พอดีเลย แล้วสายของเขาเป็นสายงานสปอร์ตแบบเนี้ยแม่ เวลาใส่ออกมาแล้วคือสวยมาก สีดำก็สวยเนี่ยแม่ดูเห็นไหม คือถ้ายิ่งใส่มันก็ยิ่งดันแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนี่ใครยังไม่มีรุ่นนี้ติดตู้นะคะ เจนแนะนำว่าให้ไปลองได้เลย ด้านข้างเก็บเนื้อได้ดีนะแม่ เพราะว่าเป็นงานสามตะขอเลยนะคะ สีสวยมาก อันนี้สีดำอันนี้สีน้ำตาลนะคะ ใครอยากเก็บแนะนำว่าให้รีบเก็บได้เลยแม่บอกเลย ได้ไปไม่ผิดหวังคือแบบสวยมากใส่แล้วคือทรงสวยจริง ๆ